วินาที
ผมผมผมช่วยตายเลยผมไม่ได้ไปเคลียร์กลาง
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
แต่มีชูก้ากับเอลซู
แล้วสุด
เออเอลซู
พาไม่เคลียร์เลยไม่รู้ว่ามันเข้าเรายัง
ช้างเอาวิกมานะ
โอเค
ฝากฝากดูเลย
ได้ได้ได้
คือเรา เดี๋ยวมันเดินเข้าแบบ
กูล่างแล้วกูล่างแล้วกูล่าง
มัน ช้าช้าเดี๋ยวเข้าบูพี่
เออ
ได้ได้ไปเลยนะ
ผมยังไม่มีอันนี้เลย
มันเวทแล้วมันเวทแล้วนะมันเวทแล้ว
รู้ว่ามันจบ
เข้ามาโปกเลยพี่เข้าโปกเราเลยเข้าโปกเราเลยโปกหนึ่งไปหนึ่งก่อน
มาทันไหมมาทันไหมมาทันไหม
ผมแจ้งพี่นะ
ไอ้จริง
ผมนะ
ช้างครึ่งหลอดช้างครึ่งหลอด
พี่พี่พี่
ไอมาเกงก้าฟิกสามนาที
แต่มาเข้ากลาง
เรา บนนั้นที่ผมไม่รู้อ่ะ มันมี
ได้ตอนนี้
ระวังแดง
ไม่ ทันวะมันน่าจะมีฟ้าปะ มันโผล่มาจากด้านขวาน่ามีฟ้า
โอเคงั้นแดงมันน่าจะยังไม่ถึงนะ มันมีสองสองตัวนะพี่เอลสูกับไอ้หมีกระบอก ผมผมมีวิอยู่
กลับเลยไหมเต้ถ้าบนมันเยอะก็ไม่ต้องเอาก็ได้นะเอาเก็บเปลี่ยนมาเอาดาร์กก็ได้
อืม
เราเข้าซ้ายต่อนะ มันอยู่กลางสามนะมันน่ามันน่าจะขึ้นไปหมดละ
มันวิ่งขึ้นนะ
พอพี่
หนีตายประมาณ
ไม่เห็นนะตรงนี้ไม่เห็นนะตรงนี้ไม่เห็นนะ
เอาเรื่องให้ได้
บน safe นะบน safe นะบน safe
นี่โอบอก
แพนด้ามีอันตีแล้ว
เดี๋ยวเราตีล้างรอ
บน safe นะ เว้ยระวังบันไดนะเว้ย
Dragon and Slayer have appeared.
มีวีนะมีวีนะเข้าเข้าซ้ายต่อ
Slayer has been defeated. Dragon has been defeated.
อืมมีผมมี ทำไมบ้านสามสองล็อกซ้ายมันขึ้นได้
มันเข้าบนต่อนะมันเข้าบนต่อสี่ตัว
มันจะเข้าทางต่อหนีมันชิวเชิงเฉยพี่ผมว่ามันไม่น่าได้
เกี่ยวไม่ได้
ผมมีอันตีนะ เพราะว่ามันน่าจะเป็น
คนเลย
มันมันมีอันติดด้วย กี่มาแล้ว
ช้างครึ่งหลอดนะช้างครึ่งหลอด
ได้เลย
เอาพี่
แ
เข้าเลยเข้าเลย
ย่อยู่กลางกับมาเก้า
เป็นเคลียร์เดี๋ยวเดี๋ยว
เชียร์มันเจ็บมากด้วย
มันน่าขึ้นกลางไม่ขึ้นบนมาแล้ว
ไม่ดี
มีอันติอะ วีสี่
แพนด้ากลับไปเรียง
อะไร
มันขึ้นบนแล้วมันเมย์เท้าหายเท้าหาย
แต่จะเอาซับอะไรพี่ผมออกซับก่อนให้นะ
เออเกาะก็ได้เกาะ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 
โอเค
ล้างนี่มันล้างไอ้บัฟมาถึงได้เลยว่ะไอ้
ล้างล้างพี่แต่ไม่ได้
ไม่น่าไม่น่าไม่น่าพี่
แล้ว
โหลโหล
โอเค เมื่อกี้ไม่บัก
ป้านสีใส่แครี่เขาหน่อยถ้าขึ้นไปได้นะ
บนสอง บนสองอ่ะบนสองคนปะ
หายหมดนะ
ครึ่งหลอดนะเว้ยบนบนครึ่งหลอดสองตัว
ไอ้
มางก้ากับเทีย
เท้าหายเท้าหายไม่ใช่หายหมดเท้าหาย
มางก้า เฮ้ยมังก้าครึ่งหลอดนะแชมป์แชมป์เล่นได้
อืม
จำพอที่คิดว่า
ขึ้นมา
ผมมีสี่อ่ะ
ทำทำเลย
เฮ้ยมัน มังก้าไม่ได้ไปนะเว้ยมังก้ามันกดดันข้างบน
ขึ้นงั้น
แพนด้าติด
รอบลุยเชีย
เออ
บนสาม
บนครึ่งหลอด
ปลาฟ้าเกิดว่า
สามตัว เรียนถือว่า
มีมีมีผมมีเตะเอาเอ็นเมดนี้ก็ได้พี่มันเดือดแล้วหนึ่ง ผมยังไม่เกิดนะ จะบอกว่า
อ่า ฟ้าสิบวิ
ขอพี่
ไม่ไม่ตายวะไม่ไม่ตาย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรออกมาออกมา
มึงออกได้ไปนะมึงออกได้ไปนะ
ฟ้ามันขึ้นฟ้า
เอาเอาสามใช่ไหม
เนี่ยเป็นผม
ผมวนก่อน
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว
เมดไอ้เคลลี่มันเจ็บมาก
super creep กำลังถูกส่งออกไป
อ่าแพนด้าตายครับ
สวยพี่แต่ สวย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  สี่นาทีแล้วกูวิ่งแล้ว
เดี๋ยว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 ไปทำเป็นแดนต่อนะพี่เดี๋ยวเดี๋ยวมาเราเล่นเลยจะรีบ
เฮ้ย
เดี๋ยว
กีฬา
ขวาเขาอยู่
คือนั้นผมมีผมมีอันตินะ
เฮ้ยบนบนตัวเดียวบนตัวเดียวบนตัวเดียว
กีฬาทำมิ่งเล็ก กีฬาทำมิ่งเล็ก
ขึ้นมันขึ้นพี่เคลียร์ก่อนเคลียร์ก่อน
มัน มันขึ้นสามตัวมันขึ้นสามตัว
ขึ้นมันขึ้น
โอเคโอเคโอเค
ถ้าแชมป์จะเอาสุด แชมป์บอกผมเลย
ขึ้นมันขึ้น
เปิดแชมป์มันเวทมันมันน้อยอะผมไม่ถูก
ไปไปไป
เอาได้เอาได้เอาได้
ผมมา
อะไรวะเคลียร์เคลียร์แล้ว
โอ้ผมช่วยกลางนะ
บัฟแดงมันขึ้นนะบัฟแดงมันขึ้นนะคิดว่าน่าจะน่าจะทำแดงต่อ ผมมีเกาะแล้วผมมีเกาะ
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
เอาได้ได้เอาได้
นี่นะ
ปานสี่ใส่สูตรหน่อยพี่ปานสี่ใส่สูตร
แพนด้ากลาง
หมดหมดหมด
ระวังมันเติมระวังมันเติมผมไม่ได้ไป
ก็ผมมีแข่ง ผมมีมี
แข่งแล้วแข่งแล้วแข่งแล้ว
เอาเลยนะ
ตาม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 
โอเคโอเค
มันขึ้นปะ
เอามังกรเลยปะมังกร
ถ้าไม่ได้ก็มาเอาดาก็ได้มันไม่ค่อย
คีล่าครึ่งหลอดตอน
ก็คือก็คือแจ้งเลย
ไอ้กีฬามันเจ็บนะจริงๆก็เอาได้นะ
ใช่ใช่
เฮ้ย
ล่างสี่ยังพี่ล่างสี่ยัง
เอาได้เอาได้เอาได้ผมเคลียร์ได้บ้างมาช่วยผมเคลียร์ได้บ้าง
ได้ได้ได้
ผมมีสี่สิบวิอ่ะ
ลำลำเลยได้ปะลำเลยเดี๋ยวรอเล่นจังหวะ
เฮ้ยเดี๋ยวจะเคลียร์คิลเลอร์
กูวิ่งบนอยู่วิ่งบนอยู่
มังกรเลยปะ
มังกรได้มังกรได้
ผมไม่รู้ว่าคีร่าโยกไปไหน
ที่ล่างน่าจะโยกขึ้น
มึงระวังมันเติมบนนะไว้ยระวังมันเติมบน
Dragon has been defeated.
ได้ได้ได้ออกออกได้
ตายแล้ว
คิล่าอยู่ล่างคิล่าอยู่ล่าง
อยู่ล่างอยู่ล่าง
ล่างล่างเราลงทางเข้าวะ
ผมรอผมรอผมรอ เฮ้ยพี่พี่เดี๋ยวเคลียร์เสร็จมาลงลงมาเลย
ได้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 เดี๋ยว
เอ้ยเอ้ยคือ
ปล่อยปล่อยปล่อยเลยปล่อยปล่อย
กูลงไอ้เหี้ย
เอลสูอันตีแล้วสูอันตีแล้วสูอันตีแล้วอันตีแล้ว
ไปรถถังเลย
ตายแล้ว
เราบนได้ได้ได้อยู่ผมผมผมมีฟ้า
ผม
ผมผมมีสี่
เฮ้ยต่อได้นะแชมป์
ผมมีสี่ครับ
ผมมันนี้พี่มันยังยังไม่กดล้างนะพี่ผมเอาเลือดมันไม่ได้ ผมไปแล้วนะพี่พี่บด
โอเค บนน่าจะตาย
มันเยอะนะ
เฮ้ยเดี๋ยวไปเติมบนได้ปะ
เอ้ยมามามารับมารับแทนได้ป่ะผมเจ็บมาก
ได้ได้พี่ ได้ได้ได้
เฮ้ยอยาก
เฮ้ยแมนถ้าจะตายแมนถ้าจะตายเมื่อ
เฮ้ย
ไม่ได้ไม่แข่งบ้างไม่มี
กี้มันล้ม
ผมยังไม่เจอแพนด้านะครับ
ผมว่า ผมว่าจะสี่
กลางเดินกลางเดิน
แปดแปดนาทีสามสิบ
คีล่าหายด้วย
ประมาณนี้
แพนด้าอยู่ข้างล่างแพนด้าน่าจะเข้าฟ้าปะเห็นมัน
โอเคโอเค
เฮ้ยเดี๋ยวผมรับกลางให้
ผมออกก่อนเลย
รับรับรับบนเลยรับบนเลย
โอเคโอเคโอเค
เอาละถ้าเราบนได้
ระวังระวังอันนี้นะระวังกีฬานะ
แพนด้ามีแข่ง
โอเคโอเค
ครับ
น่าจะดาร์กนะเห็นเงียบอะ
เฮ้ยเราเล่นบนเราเล่นบนใช่ปะ
บนเลยได้
ได้ได้ได้
เราเอาบนเราเราบน
เฮ้ยมัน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 จะขึ้นมานะ ไม่หมาจริงครับ
ดูอยู่ดูอยู่
ตายได้ตายตายเฮ้ยเออสูเอสูเอสู
โอเคโอเคโอเค
สี่
อ่า
ตายตายตาย
คีล่าหายด้วย
ได้คีร่าเจ็บคีร่าอยู่กับผมคีร่าอยู่กับผม
โอเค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  เฮ้ยเฮ้ยป่าป่าป่าได้ป่าได้ ผมกันอยู่
เอาหน่อยเอาหน่อยเอาหน่อย
ตาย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 
แพนด้าตายเอ้ยแพนด้าติดแพนด้าติดฮัลโหลแพนด้าขึ้นติดนะ
โอเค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 
ไม่ตายสิ
เฮ้ยเราเรารีเรารีนะเรารีครับ
ไม่มีวอร์ด
ผมผมผมอันตีขึ้นมานะพี่
ถอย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 
ไปไหนไปไหนไปไหน
มันปิด damage ไม่ได้นะ
กีฬาแข่งเอ้ยไม่ใช่กีฬาแข่งนะ
เฮ้ยสลับสลับก็ได้นะพี่
สลับเลยสลับเลยแต่ว่าป้อมมันจะแตกนะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมมาเอา
เอ่อ
dark รอโซน dark
เดี๋ยวผมจะไป
ได้หมด
เอาแชมป์นะพี่ผมมีเคลียร์
พี คีล่ามี buff เลยวะ
Dragon and Slayer have evolved.
ไม่รู้อะ กีฬามี
มี buff บู
Super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
มี buff บู
แสดงว่าแดงมันแห่ขึ้นมา ล่างกี่ ตัวพี่
A red team tower has been destroyed.
ผมเจอกลางแล้วผมเจอกลาง
ผมว่าเฮ้ยเออสวย
เฮ้ยคีล่าอยู่ล่าง
เฮ้ยผมแรกผมแรกแพนด้าผมแรกแพนด้า
สิบนาที
เอฟซีนะฮัลโหล
นี่ออก
สิบนาทียี่สิบวินะ
เฮ้ยเราเว็บกลางกู
พลังมังกร
ได้เป็นหลักแสนเลยนะ
ออกได้ออกได้
ผมไม่
กูไม่ได้เติมเลย
ออกได้
เอ่อกูเว็บกลางมึงเคลียร์กันแล้วใช่ไหม กูเคลียร์ล่างนะเว้ย
เอ้ยออก
เรื่องนี้พี่เอสสี่ทีด้วย
ดูอยู่
อันตีผม
มังกรนะ
อันตีผมสามวิ เอลสูสิบนาทียี่สิบวิฟิกเกอร์
ที่ล่าน่าจะรับ
เฮ้ยไม่ไม่เอา
มันมันไม่เอาดับมันทำมิ่งหมดแล้ว ไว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 เหลือรถคันเดียว
กูดักทำบน
เฮ้ยผมว่า
กลางเยอะใช่ไหมโอเค
มาเขียวผม
ได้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 มันมันวิ่งขึ้นบนนะมันวิ่งขึ้นบนนะ
หัวคอได้
เฮ้ยพี่เฮ้ยเหี้ยโดนโดน
เฮ้ยเจ็บไปเจ็บไป
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
โดนโดน ผมผมขึ้นได้ผมขึ้นได้ผมขึ้นได้
เอ้ยกูตกกูตกกูตกกูวิ่งไม่ติดอ่ะ
เฮ้ยมันตามมันเธอมันมัน
แล้ว
หมดแล้วแล้วพี่
ว่าเมื่อกี้มันอยู่ในระยะกูอยู่ใช่ไหม
โอ้ยไม่ตายเฮีย
ไปไปไป
เฮ้ยอะไรรับรับไม่ออก
มัน มันมันเก็บหมดไหมมันเก็บหมดไหม
เจ็บหมดเจ็บหมด
แกมรอผมด้วยผม
ได้ได้ได้พี่
มันรับได้ไม่ได้
เดี๋ยวผมผมไปฟาร์มก่อนแล้วค่อยกลับหัวคนอื่นมาก็ได้
น่าจะเอาดาวนะ
รอรอดีกว่า
คิดว่า
มามามา
เงินเงินเดือนไม่หายหน่อย กลางสามล่างหนึ่งบนหนึ่งพี่
แอนด้าฟิกเกอร์ครับ
เฮ้ยเราดูกลาง
มีใครรับล่าง
ได้ได้อีกสองนาทีนะฟิกเกอร์
ผมผมผมรับล่างได้ไหมมันวิ่งขึ้นบนวิ่งขึ้นบน
ผมรับ
ผมผมรับล่างครับ
อีก
พี่ยาพี่ยาอยู่นี่เลย
อีก เออเอลสูจะมา
แอนด้าฟิกเกอร์
กลางล่างกลางล่าง
เฮ้ยโอพี่ไปเคลียร์กันได้ไหม
ทำไหวว่า
ผมอยู่แวนการ์ด
โอเคโอเคโอเครับอยู่รับอยู่ช่วยรับอยู่
ไม่ไม่ไม่
บนหนึ่งครับบนไหว
ไหวไหว
เฮ้ยมันมัน
เอากลางให้อยู่เอากลางให้อยู่
มันมันวิ่งขึ้นบนวิ่งขึ้นบนเว้ยมันวิ่งขึ้นบน
นี่เราเราเล่นล่างยาวเลย
ได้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 
ล่างเล่นล่างยาวเลยว่า
บนบนสี่ตัวบนสี่ บนสี่ตัว
ป้อมหนึ่งป้อมหนึ่งป้อมหนึ่ง
ขึ้นขึ้นบนเลย
ไม่มาไม่มา
ไปก็ได้ครับ
ผมดูหมีกันหมีตีแล้วหมีตีแล้ว
สามตัวบนสามตัวบนสามตัวบนสามตัว
ออกออก
ได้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 
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรดูดู
กลางกลางอย่าเสียกลางเฮ้ยกลางกลางอย่าเสีย
ว่าว่าแทนปล่อยปล่อยไปเลย
เฮ้ยเดี๋ยว เดี๋ยวผมไม่ได้ปล่อยบนเลย
เฮ้ยมันวิ่งเข้ากลาง
เอามาไปแล้ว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 
มันวิ่งเข้ากลาง
เอ้ยสวยสวยพอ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 สวย
กูไม่มี skill เคลียร์เดี๋ยวแป๊บนึง
โอเค
เดี๋ยวเราเราหมดแค่
พี่กีฬาเจ็ดสิบผมผมจะสี่สองวินะแชมป์ฝากฝากฝากรับกลางครับฝากรับกลาง
กีฬาเดียว
ไม่ต้องเอาก็ได้ให้มันเจ็บพอให้มันเจ็บไม่ต้องไม่ต้องเอาถึงตายก็ได้
รอดรอดอยู่รอดอยู่
เอ่อไอ้เสกเสกไปเล่นไปเล่นกับเพื่อนนะเดี๋ยวพี่เคลียร์ให้ก็ได้
ได้ได้ครับได้
เคลียร์กลาง
แล้วเดี๋ยวแล้วเดี๋ยวอ้อยค่อยมาสลับกับผมแล้วก็มาขึ้นเอาคาเมนะ
เออสู่ขึ้นสองนาทีนะเออสู่น่าติดเกิน
ดูข้างล่างเยอะ
เนี่ยสี่สามวิ มีผมผมมีของเลยมันมัน
หลบนะ
เมดเมดเมด
มัน มันวิ่งลงเห็นไหมนะ
เฮ้ยเดี๋ยว
เห็นอยู่เห็นอยู่เห็น
เฮ้ยเดี๋ยวเคลียร์กลาง
ตัวนะ
แต่ยังยังเยอะมากมีนะ
เยอะ
เอาเลือดเอาเลื
เอ้ยอย่างนี้ได้กลางป่ะเนี่ย
ไอ้มา
ได้ได้ได้
มาเซก้าครึ่งหลอดมาก้าครึ่งหลอด
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเรียกตีให้เรียกตีให้
ได้กลาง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 
เรียกตีให้อยู่กูสองอยู่กูสอง
กล้าตายมาเป็นกล้าตาย
กีฬาลงกีฬาเข้ากลาง
เฮ้ยเชี่ยกลางไม่แตกไอ้เหี้ยเพิ่งเห็น
ไปไปอยู่ไปอยู่ไปอยู่ ผมชาวที่บ้านเฮ้ยผมได้ที่
กลางได้กลางได้กลางได้กลาง
เห็นเห็นเห็น
กูดักกูดักกูดัก
เป็นอะไรให้ สโลว์ให้พี่
ตายเฮ้ยตายตายเฮ้ยไม่จริงๆสิบสี่นาทีสิบหกวิ
รอรอรอ
เอ้ยกลางกลางมีเว็บนะ
ผมมีเกาะ
เฮ้ยมันเจ็บนะแครี่มันก็เจ็บนะ
มา
ป้อมแล้วป้อมแล้วป้อม
ขึ้นแดงแล้วนะ
มาดูแชมป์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 
สิบหกวิ
แชมป์อย่าเยอะแชมป์อย่าเยอะ
เจ็บเจ็บพอแล้ว
โอเค
ไปอยู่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 ตายตายตาย ตายไม่ไหวแล้วพี่
เดี๋ยวรอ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 
เอ้ยผมดูวิแทนดูวิแทน
รอรอ
ไปไปไป
เอาเยโตเยโตฟิกเกอร์เยโตฟิกเกอร์
โอเค
เยโตฟิกเกอร์สิบสี่นาทีสี่สิบวิ
เดี๋ยวตัดป่า
ตาย แล้วเฮ้ยโดนตีแล้วเฮ้ยเหี้ยผมแพ้ว่ะ
อุ้ยเหี้ย
เหี้ย
รู้งั้นนะ
เรา
ผมผมรอ
เราดังออกมาได้ป่ะ
ผมรอผมรอแชมป์ การจะได้
เหี้ยคนอะไร
เคลียร์ skill เคลียร์ทิ้งเลยก็ได้
ใส่คีไปเลยก็ได้
ที่ว่าน่าจะ
พอพอพอ
เหี้ยได้ได้
อาร์อาร์บอกผมว่ามันอยู่มันมันอยู่มังกรน่าเยอะ
เอ้ยรอรอรอมาแล้วปะ
ไปไปไป
แพนด้าอยู่อะเออมันอยู่บนหมดแล้ว แครี่น่าอยู่บน
เลนล่างเลนล่างเคลียร์เลยก็ได้ มันมาแหลกแล้ว
ตายตาย
เราทำกลาง
เฮ้ย
โอเคเหรอ
เอออยู่อยู่กับแพนด้า
ได้ได้ได้
มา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 
ขอแดงนะขอแดงนะเอา
ไม่มา เออมันโผล่มันโผล่
เออหกสิบเออนะ
ต้องสองครับต้องสอง
หกสิบ
ไปเจอแล้ว
แพนด้าหน้าแบบอยู่พุ่มยิง
อยู่นี่อยู่นี่ กีล่าสิกีล่าสิ
รอบ
เออ
เอ๊ะ
รอบอ่ะ
โทษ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 
พลาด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 
โอ้เคลียร์ไม่ได้หรอก
ชีวิตผมมัน
ไหว
ไหวปะ
มีสอง สองตัว
มาเข้ามาขึ้นเลยกัน
มันต้องมา
ไม่ไหวแล้วนะ
มาที่เคลียร์ไม่ไหวเลย
มันก็
แพนด้ามันไม่กลับไปเคลียร์บนวะ
อืมมีตัวตกว่ะ
แชมป์เลยช่วยเคลียร์ได้ป่ะแชมป์
ได้ได้ไม่เสีย
ที่เข้าที่เข้าที่หมด ผมไม่ เออก็ไม่ไหวครับ
เสีย
เฮ้ยหมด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 
เอ้ยข้างเราสวยเว้ยข้างเ
ตายสวยตายสวย เหี้ยจังหวะจะปั้มกู
ให้เราให้
ขอโทษขอโทษขอโทษแม่งเดินแหลมไม่สัตว์เอ้ย เดินแหลมหน่อยเดียวมึงเล่นกูเลยสัตว์เอ้ยเฮ้ยเฮ้ยมาเราเราเอาดาร์คใหญ่ได้ไหมเรา
ให้ให้ให้แชมป์แยกไปแล้วคนก่อนแล้วโซนรอก่อนก็ได้
คลิปล่างสูงคลิปล่างสูงจะตีเลยก็ได้นะผม
ให้เราตี
เลยเลยเลยไม่ใช่เล่นเลย
มามา
ตีเลยตีเลยตีเลย
ชีล่าน่าจะไปฟาร์มบูต่อนะพี่ระวัง
เดี๋ยวผมผมหาให้ผมหาให้
แทงไว้เนี่ยแทงไว้เนี่ย
ช่วยไปดู
ไหวนะ
ก็ได้นะได้นะ
ทีละ
เฮ้ย
ไม่ทันเลย
เฮ้ยบนบนเฮ้ย
ได้ ได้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 
บนบนระวัง เออเอาเอาเอาออกก็ได้นะ
เอาล่าง
แทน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 มาช่วยแทงหน่อย
เอา
มาแล้วมา
ให้แชมป์แชมป์ไปผมผมผมโซนให้ เฮ้ย
เฮ้ย
ใส่
ลำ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 มันก่อนเลยก็ได้นะพี่ผมไม่ใช่นะพี่
พอแล้วเราจะดี
ผมเจ็บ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 
ไหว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 ได้บนละ
เราเราทำเว็บก่อนเอ้ยผมชีล่าข้างหลัง ชีล่ามีแข่งแล้วพี่
เดี๋ยว ปล่อยปล่อยไหนนะปล่อยกลางปะปล่อยกลางเล่นบนไหม
ทำเว็บผมก็ได้พี่เราค่อยค่อยค่อย
อ่า
เล่นล่างไม่ต้องทำก็ได้นะครับ
ข้างล่างเว็บดันปะ
ล่างล่างทิ้งไปเลยก็ได้มัน
ปล่อย
ปล่อยกลางเล่นบนก็ได้นะ
มันอยู่บนสามตัวปะผมมองไม่เห็น กลางสองเลย
เฮ้ยผมว่าต้องปล่อยดันแล้วนะ
ปล่อยปล่อยเลยก็ได้
เออ
ทีที่นี่มันหมดก่อน
อืมไม่เคลียร์โลผม
ทำเว็บ ผมจะทำได้ไม่ทำผมมา ไม่เติมอยู่ฮะ
เฮ้ยเออสี่เอสี่ตายเอสี่ตาย
ไป
ตายตาย
สวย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 จบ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 
ไปอยู่ไปอยู่ไปอยู่
เฮ้ยสี่ตายสี่ตาย
ไปอยู่ไปอยู่สวยสวย
สวยสวยสวย
เฮ้ยกลาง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 
ตีป้อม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  ตีตีตายไหวอยู่
ผมมีสี่ห้าวิ
มีคนด้วยเฮ้ยใจเย็นใจเย็น
มี
ผมมี
เช้าตายเช้าตายเช้าตาย
แข่ง สโลแล้วนะ ไปตีป้อมนะตีป้อมตีป้อม
ไม่ได้ไม่ได้
ตีอยู่ตีอยู่ตีเป่า
เนี่ยมึงเล่นตามแผนโค้ชได้ทุกเกมชนะแล้ว